ครับพี่น้องโตยังครับผม อู้หนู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  ท่านเขาครับผม หนูยังเอียงยังยังยังเป็น นี่เนาะ เฮ้ย เฮ้ยหมานหมานพี่น้อง โคตรหมานเลยครับ โอ้หนูพี่ว่าแล้วเนี่ยเว้นครับผม ผมเหรอว่าแต่อีหยังครับ โอ้นี่ขวยมันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ป้า จับหนูมือเปล่าครับผม โอ้ นี่อยู่บางนี้นี่หมานหมานจับมือหนูมือเปล่ายังเป็นครับผม สุดยอด โอ้แสดงว่าเขาพวานาแรงครับผมบ่ได้ถือบวงนะครับ มันแล่นออกมาจากนิ้วหันนี่ นี่นี่ มันกัดกินมันครับผม สุดยอดมาตรฐาน โอ้ สิบปีก็เห็นบ่ได้แบบสิพระเทือครับผม สิบปีสิบชาติก็ทำไม่ได้ นี่ห้อยมันโก้ย ปาจิโต เจอขวดเลยครับผม <laughs> แม่นคักเลย โอ้ยยางไปจะบอกว่าพออีกนะครับเด้อ ว่าสิยางมารอเบิ่งเฮ็ดทันเด้อ มันละหมานครับผม หนูตัวนี้นะที่มันเติบครับใจ บ่มีเห็ดบ่ จานโตดเห็ดออกบ่ครับ จานโตด เห็ดออกบ่ คอยหาหนูยำเว้นได้เสยแล้ว โอ้ยไปคุยหยังกับมันคนขี่คุยปะนั่น เนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย ไล่คุบเอาหันนี่ โอ้บักไง สุดยอด เฮ้ย พี่น้องทักทายกันนะครับผม ผมทักทายกันกับบ่าวหนอง watcharakonsoyjit ครับผมพี่น้องลิ้นการโพดลิ้นการนั่นแหละครับผมถือว่า หาอีกสิบศาสตร์กับอะไรครับผมหนูเรียนมาให้คุบแบบสิครับ อาหนูเรียนมาให้คุบแบบสิสิบศาสตร์กับบ่มีผู้ใดเฮ็ดได้คือผมหรอกครับพี่น้อง นี่ พี่น้อง จับหนูมือเปล่า มันสุดยอดคือยังตัวครับ เนี่ย แลนไม่คุบต่อหนาต่อตา พี่น้อง เพื่อน เนี่ยครับ นี่ไง
ตาบอดไว้ไหม
โอ้ยมันอยู่ตาบอดจังไดเอ้าถอนขน
ฮะ เปิดเบิ้งจะเปิดเบิ้งตาเบิ้งเปิดเบิ้งตาเบิ้ง
มันสิเปิดจังไดมันก็มืดจือลืออยู่นั่นน่ะ โอ้
บอดตาใสบอดตาใส
นี่แหม่
ให้เบิ้งไม่ค่อยยิงหรอ
บ่มี มีแต่ห้อยเขียวยังบ่นี่ ห้อยมันกัดกันมั้ง
หนูเป็นลูก
หนูใหญ่กว่าห้องน้ำครับพี่น้อง
หนูใหญ่กว่าของน้ำมาละ
มันสิหนูเป็นโรคกันได้จังได คือว่าหนูเป็นโรค
ฮะ
หนูบอกอย่างอ้วนๆ
เป็นเบาหวานเนาะ
อ๋อ มีแต่ว่าหนูยามฝนหนูเป็นโรคกัน เออ
หนูมันบ่เกี่ยงเนาะว่าหนูเป็นโรคอยู่
เอาลุงเว้นชักไปบ่แพงให้
แห้งไงกูกินหมดละไปแห้ง
กินไปแล้วนะใส่เยอะ เอ้ย อยู่กินหมดพอแห้งแล้วนะ
งานเช้าก่อน
เออก็จะแพงให้สร้างกินนี่แหละ เฮ้ย
เมียดีเมียพี่ต้องมา
ถ้าเมียไม่ดีเมียก็ไม่มาหรอก พูนบอกว่านั่นย่างว่าให้ถึกด่าแล้ว
ถ้าเมียไม่มางานไม่ติดดา
มันย่างว่าจะใส่ บอกกันว่า คุบหนูมือเปล่าเลยครับผมก็เลยเอามาให้หัวหน้าใหญ่ ลูกเวิร์นครับ เราว่าเอาเอาไปขี่เราดีกว่าแล้ววะ ข้างทางแล้ววะ หาได้ขวดหน่อยนึงก็มันกันขี่เราได้มันมี มีให้ คือลูกเวิร์น
มันอึดมันมันอยาก
โอ้โหเกิดมันอยากเวิร์ดเอาไว้มันอืดก็เนาะ เอาใส่ตะแกรงรถไปให้ จานโตดและหมักหนู ให้สั่งโตดกันครับ หัวหน้าใหญ่ เฮ้ยกับปากแดงมานี่หูดังแดง โอ้ตัวเดียวเต็มตะแกรงรถเลยครับ มาตรฐานอยู่ครับผมคือว่าสุดยอดเลย เนาะพี่น้อง
ฝนที่มาอีกแล้วพี่น้อง
นั่นแหละพายุมาแล้วครับ
ฝนมีพายุ
ไปเบิ่งหนูแท้ว่าทุกคน ไปเบิ่งหนูแท้ว่า
ยี่ไซพอ
หนูแท้ไปเสียเงินเมียนะ
ยี่ไซพอ
ในโทรทัศน์
ฮะ หนูจะยิ้มนะ
ไปเบิ่งว่า ไปเสียเงินเมียในรถหนูเขาไปกัดขาดนี่หนูแท้แล้วเอิ้นนักข่าวเขาบอก
อู้หนูแถจาน
บ่หลงมองแล้ว เอาเสียงไว้ในรถ
บ่เสียงหลงเสียงเมียยังว่า
หนูมันเราไปเฮ็ดห้างซ้ำ
นี่เถอะ
เวน่าแล้วกัดขาดมุนมือคุย
หนูกัด
นั่นแหละมันกัดเฮ็ดห้าง
ดีตัวไปแลกน้ำธนาคารได้
ได้ไรอยู่บ่
มีแต่แบ่งพันออกใช้เงิน
นี่เนี่ย
ท่านฟ้าท่านจะเก่งเราเจ้าอะไรเด้อ
บอย เอาออก
โอ้หนูตัวบักใหญ่
แต่หนูอยู่เฮือนยังแสเล็กมาไปคืนอยู่น่ะตายแล้วตัวหนึ่ง
มันกัดกัน
บ่มันบ่ได้กินอาหารไปสร้างมันมันบ่ออกลูกก็ถือ
หนูนานี่มันบ่อ้วนดอกมันกินบักหอย
ไอ้กระโปงขาเพิ่นใช่แล้ว
อ้วนใหญ่จนว่าพี่น้องแต่ว่าหน้านี้ผมบ่ค่อยบริโภคหนูครับผม เพราะว่าบริโภคหนูปากแดงหนูหนูปากแหล่ครับ
ปากแดง
หนูยิ้มแหล่ครับ แม่ประจัน หนูยิ้มแหล่เนาะ
อืม หนูหิวแล้ว
เดี๋ยวค่อยรีวิวของน้ำเนาะครับพี่น้องเนาะ
ว่าเฮ็ดแล้วก่อนเถอะ
ให้เดี๋ยวก่อนค่อยรีวิว
สองมือพุ่นเลย
ตามสเต็ปหมดเลยเนาะ ถ้าคุณขึ้นไปบุรีรัมย์ จาน
หาของ
หาของบ่โอ้ขอว่าทำมวนเถอะ
หาของจะไปหาผู้สาวหาของ
ครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านเนาะพอกันคลิปต่อไปกับเบาหนอจังหวัดสระบุรีครับผมตอนนี้น้ำท่วมบ้านนอกกะสิกุด ทาง ปูทางปลาครับผมให้มันลง กับว่าลมมาครับผมฝนมาสุดนี้คือสิไหล ปลายปลานี่หมดแล้วครับผมมืดตึ๊บมาเลยเห็นบ่ ปลานี่ ไปแต่พื้นๆครับผม ไปบ่มีกลับครับผมหลับไม่มีตื่นอ่าโอเคนะครับเนาะ
แมวกับผู้นึงเม็ด โอ้ปวดแล้วนางโดด